เดี๋ยววันนี้นะครับบูมจะให้ทุกคนติดตามชีวิตบูม1วัน
คือทุกคนรู้ว่าบูมคลั่งน้ำตบมากเนี่ยทุกคนเวลาลูบอะเย็นผิวเลยไม่ได้แช่ตู้เย็นด้วยเอายางพารามาทำสกินแคร์แพ้หนักมากผื่นขึ้นทางหน้า
ทุกคนตื่นแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับบูมจะให้ทุกคนติดตามชีวิตบูม1วันสำหรับการใช้สกินแคร์นะครับทุกคนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบบูมอ่ะไม่ได้รีวิวสกินแคร์หมายถึงว่าแบบ
ไม่ได้ทดลองสกินแคร์ตามใจคนดูหรือไม่ได้ทดลองสกินแคร์เพื่อที่จะรีวิวอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตจริงๆของบูมอ่ะใช้สกินแคร์อะไรบ้างนะครับทุกคนสกินแคร์ที่แบบที่บูมเลือกใช้เองเลยนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงใช้อันที่บูมแบบเลือกใช้อยู่อะไรประมาณนี้ทุกคน
โอเคทุกคนอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วคือจะเล่าให้ฟังก่อนนะทุกคนตั้งแต่แบบบูมเริ่มใช้สกินแคร์ตามคำขอบูมใช้สกินแคร์เยอะมากแล้วแบบเหมือนหน้าเราอ่ะมันลองนู่นลองนี่ลองนั่นมาเยอะมากแล้วอะเวลาที่แบบบูมไม่ได้ใช้อะไรทุกคนช่วงนี้บูมก็เลยจะพยายามใช้อะไรที่แบบน้อยๆแต่แบบเลือกตัวที่แบบใช่สำหรับเราจริงๆนะคือเรื่องของเรื่องตอนที่ใช้เยอะทุกคนเวลาแพ้แบบมีสิวขึ้นมีอะไรขึ้นอย่างเงี้ยคืองงแล้วนะไม่รู้ว่าแพ้ตัวไหนเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนช่วงนี้ก็คือจะใช้น้อยๆแต่แบบเอาตัวที่แบบเหมาะกับเราจริงๆอะเช็ดหน้าด้วยสำลีนะทุก <laughs> สำลีวะเช็ดหน้าด้วยทิชชู่นะทุกคนมาเริ่มตัวแรกเลยคือตอนนี้กูใช้น้ำตบตัวนี้อยู่ The First Care Para Activating Essence คือทุกคนรู้ว่าบูมคลั่งน้ำตบมากเพราะว่าเป็นอะไรที่แบบเหมาะสุดแล้วอะสำหรับผิวบูมคือเป็นคนที่แบบเป็นสิวผิวมันผิวแพ้ง่ายแล้วก็คืออุดตันเก่งแล้วตัวเนี้ยที่ใช้นะคือเป็น feel แบบ essence เลยแต่เนื้อทุกคนคือเป็นน้ำเบาๆแบบถูกจริตสุดเนี่ยดูเนื้อของเขาดิคือเป็นน้ำเลยทุกคนคือเวลาใช้อะไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าแบบมันไม่ได้หนักผิวอะไรอะแล้วคือตัวเนี้ยเหมาะตรงไหนรู้ปะคือน้องอะช่วยเรื่องผิวแข็งแรงดีมากเพราะว่าใน HB Extract อะทุกคนมีส่วนประกอบของกรดอะมิโนอะ17 ชนิดแล้วก็ มี zinc อีกแต่คำถามที่แบบบูมเดินเยอะมากคือ
บูมอะลองครีมหลายตัวแล้วทำไมหน้ามันยังดีได้อยู่
จริงๆทุกคนคือลองเยอะขนาดนั้นนะแบบไม่โกหกนะไอสิวอะคือมีอยู่แล้วแต่ที่แบบมันไม่หนักอะทุกคนเพราะบูมพยายามใช้อะไรที่มันแบบช่วยเรื่องผิวแข็งแรงแล้วก็เรื่องเกราะป้องกันผิวอะตลอดเพราะมันน่ะสำคัญมากคือถ้าไม่ใช้นะตายไปนานแล้วทุกคนหน้าคือไม่รอดจนทุกวันนี้แล้วบูมรู้สึกว่าบูมใช้อันเนี้ยมาทุกคนน้องก็ช่วยจริงนะและที่สำคัญอะช่วยเรื่องความมันดีมากด้วยชอบถูกใจคนหน้ามันมากแล้วส่วนผสมอะก็โอเคมีส่วนผสมที่แบบช่วยเรื่องสิวเกิดใหม่คือถ้าใช้นานๆยาวๆนะผิวอะใสนะแล้วรูขุมขนอะก็คือกระชับตัวเนี้ยคือ First Care เลยทุกคนก็คือให้ลงตัวแรกแล้วจะบอกว่าคือวันไหนที่แบบหน้าละลาก็เอาแบบเนี้ยสำลีแผ่นบางๆอ่ะหรือว่าเม็ดมาร์กอะทุกคนมาหยดตัว essence เนี่ยใส่แล้วก็มาร์กทิ้งไว้สัก5 นาทีคือรู้สึกเลยแบบผิวจะ fresh ขึ้นสดชื่นขึ้นอ่ะแล้วก็ตอนเช้าอ่ะยังไม่ต้องทาอะไรเยอะเอาแบบไม่เกิน2ตัวพอ ยิ่งถ้าแต่งหน้านะไม่ต้องโบกสกินแคร์หนักเลย คือถ้าโบกเยอะๆนะเครื่องสำอางอะคือร้องไห้แน่ อีกตัวที่ใช้เลยคือมอยเจอไรเซอร์หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ทุกคน เขาชื่อว่า APARA Intensive Moisturizing Gel ก็ยังเป็นของ APARA อยู่นะ เพราะว่าน้องอะคือซื้อมาคู่กัน แล้วเชื่อไหมว่าบูมอะไม่เคยขาดมอยเจอไรเซอร์เลยเพราะน้องเนี่ยแหละคือตัวสร้างเกราะป้องกันผิวที่แบบดีมากทำให้เวลาเราแบบใช้อะไรลองอะไรอะผิวหน้าเราอะมันจะไม่แพ้ง่าย อันเนี้ยเคล็ดลับเลย ลองหามาใช้ดูนะ แล้วตัวเนี้ยเป็นอีกตัวนะที่แบบให้ความชุ่มชื้นดี แล้วเนื้อก็คือไม่เหนียวเนื้อหนะด้วย นี่เนื้อของเขาดูอย่างเงี้ยคือแน่นเลยใช่ปะถ้าลูบเนี่ยจะรู้ว่าแบบผิวอะชุ่มชื้นมาก คือบูมเป็นคนหน้ามันทุกคนแต่สามารถแบบเอามาทากลางวันได้อะถ้าใช้ต่อเนื่องนะบูมก็ช่วยแบบพวกรอยแดงรอยดำด้วย ที่สำคัญไม่มีพวกพาราเบนแล้วก็แอลกอฮอล์นี่ทุกคนเวลาใช้ก็คือบีบอย่างนี้ได้เลย คือความสกปรกไม่สามารถเข้าไปได้อยู่แล้วอะแล้วก็ทา คือตอนเช้าไม่ต้องทาเยอะมากก็ได้ เนี่ยทุกคนเวลาลูบอะเย็นผิวเลย ไม่ได้แช่ตู้เย็นด้วย ดูดิทำนะ แต่ไม่เมือก แล้วส่วนผสมอะก็ดีด้วย มีทั้งแบบ nicotinamide โพลีแซคคาไรด์มี centella จริงๆอะมีอีกหลายตัวนะ หลักๆก็คือช่วยแบบที่บอกเมื่อกี้เลย เออ และอีกตัวหนึ่งคือ salicylic acid คนอะน่าจะชอบเพราะน้องอะช่วยผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆ คือช่วยลดการอุดตันของรูขุมขน ต่อไปกันแดดสำคัญมาก คือเอาจริงๆกันแดดอะไม่มีตายตัวเลยนะ คือหยิบไปเรื่อยอะบนโต๊ะเนี่ยมีเป็น 10 ตัวแบบ 10 ตัวจริงๆ วันนั้นทุกคนบูมไลฟ์สดใน TikTok คนถามว่าใช้กันแดดอะไร แล้วคือไม่รู้จะตอบอะไรก็คือหยิบมาให้ดู ทุกตัวบนโต๊ะ คนดูบอกว่าคิดว่าวัตสัน
คิดว่าวัตสัน
<laughs> วันนี้นะทุกคน เอาตัวนี้ละกัน La Roche-Posay Anthelios ตัวเนี้ย SPF 50บวก PA บวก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  คือ PA เยอะมาก แล้วน้องอ่ะเป็นกันแดดแบบเนื้อ fluid คือสูตรเนี้ยเป็นกันแดดที่แบบเด่นมากเรื่องการปกป้องรังสี UVA แล้วเป็นในระดับที่แบบครอบคลุมมากเพราะไม่ใช่แค่กันแดดนะยังกันรังสี UVB อินฟราเรด A แล้วก็แบบมลภาวะอีก เอาจริงๆอย่างที่บอกอะแดดเมืองไทยอะไม่ได้น่ารัก <laughs> ตัวนี้เขาบอกว่าผิวแพ้ง่ายอะคือเลิศเลอใช้มานานแล้วเคยรีวิวลง TikTok ไป
นี่คือ La Roche-Posay Anthelios Fluid
แล้วก็คือตัวเนี้ยทุกคนเขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อไม่ทำให้เกิดสิวอุดตันด้วยสำหรับกันแดดอะคือห้ามพลาดนะ อย่างที่บอกว่าทาบำรุง 10 ตัว ไม่เท่าทากันแดดแค่แบบ 1 ตัว คือปกติเขาลง2ข้อนิ้วใช่ปะแต่ถ้ามันเป็นหัวอย่างเงี้ยทุกคนบูมใช้จิ้มอย่างนี้เลยเอาจริงๆก็คือแบบทาในปริมาณที่แบบเยอะที่สุดเท่าที่จะทาได้แค่นั้นก็คือพอละเห็นปะเนื้อเป็นสีขาว แต่เวลาลูบก็คือแบบไม่เป็นสีบนผิวนะโอเคทุกคนจบขั้นตอนการบำรุงตอนเช้ากลางวันก็คือทาแค่นี้พออย่าเยอะบำรุงเยอะก็คือไม่ได้ดีเสมอไป โดยเฉพาะตอนกลางวันเจอแดดอะทุกคนหน้าเอือดนะอยากบำรุงเยอะอะไปเน้นตอนกลางคืนเดี๋ยวกลางคืนอะมาท้ายดู
Many hours later.
แดนแดน <laughs> ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 48 เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์หน้าอาบน้ำแล้วก็ดูขั้นตอนการบำรุงตอนกลางคืน วันนี้คือไม่ได้แต่งหน้าเยอะนะครับทุกคนก็คือใช้ เฮ้ยหมาเห่า <laughs> ได้ยินไหมอะวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเยอะนะครับทุกคนก็คือจะใช้ตัวนี้นี่ Beauty Formula มันเป็นตัวแบบแผ่นเช็ดหน้าทุกคนง่ายดี คือแบบคนขี้เกียจอะเนาะก็ดึงออกมาหนึ่งแผ่น คืออะไรอะทำกันเก่งมาก โอเค วันนี้คือแบบไม่ได้แต่งหน้าเยอะนะครับทุกคนใช้แค่แป้งพับผิวๆแค่นั้นก็เลยแบบเช็ดได้นี้ได้ แต่จะบอกว่านะครับทุกคนแค่ทากันแดดอ่ะก็คือต้องเช็ดแล้วนะ ต้องมี cleansing นะจะบอกให้ เสร็จไปอาบน้ำแป๊บ มาบำรุงบำรุงบำรุงทุกคนเอาจริงๆบำรุงกลางคืนก็คือยังใช้ตัวเดิมนะเพราะปกติเวลาเราใช้อะไรเราก็จะใช้เช้าแล้วก็เย็นใช่ปะเพื่อที่แบบจะได้เห็นผลก็ยังเป็นน้ำตบของอภาราเพื่อผิวแข็งแรงบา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 ก็แบบเทเลยทุกคนแล้วยังไม่ได้บอกใช่ปะว่าอภาราคือจะกินแค่จากยางพารานะสารสกัดเขาทุกคนเรียกว่า HB Extract เมื่อเช้าก็เหมือนแบบแอบพูดไปนิดนึงคือตอนแรกก็งงว่าแบบอ้าวเหรอเอายางพารามาทำสกินแคร์ก็อยากลองนะเอาดีๆแต่ก่อนลองอ่ะก็คือหาข้อมูลก่อนเขาบอกว่า HB Extract เนี่ยคือสามารถต้านการขนถ่ายของเม็ดสีจากเซลล์สร้างเม็ดสีไปยังเซลล์ผิวได้ แล้วก็คือป้องกันพวกริ้วรอยด้วย แล้วเมื่อกี้ที่เทสองรอบอะเพราะว่าบูมชอบทาฉ่ำๆตอนกลางคืนบูมบอกแล้วกลางคืนอะหนัก แล้วที่เขาต้านริ้วรอยทุกคนเพราะว่าเขามีสารพวก antioxidant แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะมากจำไม่ได้ เดี๋ยวหาแป๊บ นี่ได้แล้วทุกคนเขาบอกว่ามีกรดอะมิโน 17 ชนิด ก็คือที่บอกไปเมื่อเช้า
รวมทั้งชนิดที่สร้างโปรตีนเคราตินและคอลลาเจน มีแร่ธาตุสำคัญเช่นสังกะสีโครเมียมทองแดงแมงกานีสและซิลิเนียมที่เอื้อต่อกระบวนการปรับปรุงสุขภาพผิว
นี่ทุกคน คือตอนซื้อมาครั้งแรกอะก็คืออ่านอันนี้ แล้วพออ่านปุ๊บก็คือสั่งปั๊บสั่งปั๊บอะไรไม่รู้ว่ามันดูเยอะดี <laughs> หยอกหยอกคือส่วนผสมเขาว่าน่าสนใจดี อันนี้เรื่องจริง ต่อไปนะครับทุกคน เจลน้ำสิวหน่อย ตัวเนี้ยไม่พูดเยอะแล้วนะ คือพูดจนเบื่อแล้วอะ Dragon's Blood เอาง่ายๆว่าเป็นเจลลดรอยที่ชอบที่สุด แล้วตอนนี้ก็คือยังไม่เจอตัวไหนที่ถูกใจเท่านี้แค่นั้นจบก็ทาไปเลยนี่ แล้วก็คือนะทุกคนบูมจะบำรุงเยอะกว่ากลางวัน เพราะบูมอะเป็นสิวอุดตันเยอะ ก็คือจะใช้ตัวนี้ La Roche-Posay Effaclar Serum จะบอกว่าเนี้ย2ขวดแล้วนะ ขวดหนึ่งก็คือใช้นานเวอร์ เอาง่ายๆเลยก็คือช่วยเรื่องสิวอุดตันล้วนๆ แล้วก็คือแบบดีมาก ตอนเช้าอะเข้ากันแดด La Roche แล้วนี่ก็คือ La Roche อีก คือเขาไม่ได้จ้างนะ บอกก่อนไอตัวเซรั่มอะก็คือใช้เป็นประจำอยู่แล้ว แต่อีกันแดดเมื่อเช้าอะคือหยิบมาโดยบังเอิญ คือมันเป็น La Roche พอดี ตัวเนี้ยอันที่จริงก็เคยพูดไปแล้ว คลิปเต็มด้วย La Roche-Posay Effaclar Serum แต่เดี๋ยวจะบอกส่วนผสมเขาให้ เขาอะมี LHA 0.45% จะสลายสิวอุดตันผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ช่วยเรื่องรอย มี salicylic acid 1.5% เรื่องสิวอุดตันแล้วก็แบคทีเรีย มี glycolic 3.5% ลดความรุนแรงของสิวอุดตัน คือตัวเนี้ยใช้เพื่อสิวอุดตันอย่างเดียว สังเกตป่ะมันจะทาตรงนี้เยอะ เพราะบูมเป็นสิวอุดตันตรงนี้เยอะ แล้วก็แบบรูปจมูกอะไรเงี้ย ถ้าถามว่าตัวเนี้ยเหมาะกับใครนะ ก็คือเหมาะกับคนที่แบบผิวมันเป็นสิวอุดตันง่าย แล้วก็แบบมีปัญหาสิวอะโดยเฉพาะเลยทุกคน ใครที่อุดตันเก่งๆอะคือลองตัวนี้นะ และอีกตัวคือขาดไม่ได้มอยเจอไรเซอร์ตัวเดิมเลย คือไม่ต้องหาเยอะอาพาราตัวเมื่อเช้าเลยทุกคน ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็คือเย็นเลยเนี่ยแต้มไปละ4จุดใช่ปะซ้ำอีกกลางคืนนะซ้ำอีกคือทาง่ายๆเลยไม่ต้องคิดเยอะสรรพคุณนะคือครอบคลุมอยู่แล้ว จบเลยนะทุกคนคือทานอนตอนกลางคืนอะไม่หงุดหงิดหน้าด้วยเผื่อใครที่แบบทาสกินแคร์นอนแล้วมันเยิ้มเหนอะหนะรำคาญหน้าอะไรเงี้ยทุกคนอย่างที่บอกว่าตอนกลางคืนนะบุจะทาหนากว่าฉ่ำกว่า จะทารอบเดียวอะฉ่ำเลยก็ได้ หรือจะทาแบบนี้แล้วก็รอให้แห้งแล้วก็ทาซ้ำอีกได้นะตัวเนี้ยคือกลางคืนจะทำอะไรก็ได้ไม่ผิดเลยพอดีอย่างนะเราใช้พวกผลัดเซลล์ผิวอะแล้วพอทามอยเจอไรเซอร์โบกอะมันจะทำให้ลดการระคายเคืองนี่ก็โบกไปฉ่ำๆคือบูมอะชอบเวลาทาสกินแคร์แล้วแบบมันฉ่ำมันหนาแบบเนี้ยมันรู้สึกแบบจัดเต็มดีเคแล้วก็ทาลิปคือลิปใช้ของ Mentholatum ลิปครีมรีวิวไปแล้วทาฉ่ำๆเหมือนกันทุกคนกลางคืนอะติดเวอร์ไว้ก่อนติดเวอร์ไว้ก่อนน้อยตัวแต่ทาเยอะเค เสร็จแล้วก็คือไปทาโลชั่นทาตัว อันนี้สำหรับบูมอะคือไม่เยอะนะ คือถ้าไม่ได้ลองครีมอะไรเงี้ยคือจะเบาๆ พยายามแบบเบาๆ เพราะก่อนหน้านี้คือแบบแพ้หนักมากผื่นขึ้นทางหน้า แล้วคือรู้แล้วว่าแพ้อะไรทำคลิปลง TikTok ไปแล้วด้วย ทุกคนมันจะเล่าให้ฟัง คืออยู่ดีๆหน้าบูมอะมีผื่นเม็ดเล็กๆขึ้นเต็มหน้าเครียดมาก แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าแพ้อะไรอะขอไม่พูดละกัน ตอนแรกคิดว่าแบบนอนน้อย นอนดึกตื่นเช้าอะไรเงี้ย สรุปเลยตอนนี้ confirm แล้วแพ้ครีมแพ้ครีมเห็นปะทุกคนแค่เนี้ยคือง่ายๆเลย และอันเนี้ยคือครอบคลุมมากนะครบมากสำหรับที่ผิวต้องการ ของคนที่แบบว่าเป็นสิวบอบบางแพ้ง่าย หน้ามันแล้วก็คือรูขุมขนกว้าง มี essence เนี่ยให้ผิวแข็งแรง มีมอยเจอไรเซอร์สร้างเกราะป้องกันผิว ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ลดรอย มีกันแดดสำคัญมาก ส่วนกลางคืนก็คือจะเพิ่มลารถอีกตัวหนึ่งสำหรับสิวอุดตัน ถ้าใครไม่เป็นอ่ะก็คือข้ามตัวนี้ไปได้เลย หรือจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นที่แบบเหมาะกับปัญหาผิวตัวเองก็ได้ แล้วก็แบบเพิ่มเจลลดรอยนิดหน่อย แค่นั้นง่ายมาก โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็เป็นการแบบทา routine ในช่วงที่แบบไม่ทดลองครีมอะไม่ทดลองอะไรเลย ไม่ได้ตามคำขออะไรเงี้ยให้ดู 1 วันว่าง่ายๆสำหรับผิวบูมสำหรับผิวบูมอะมันเป็นทุกอย่างที่แบบผิวบูมต้องการจริงๆนะอันเนี้ยพูดเลยก็คือจะเป็นประมาณนี้ก็ถ้าใครอยากเห็นหรืออยากให้ลองอะไรอีกนะครับทุกคนเกี่ยวกับตัวบูมเองที่บูมใช้เองจริงๆไงทุกคนก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe ให้นี้ด้วยนะครับทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม IG บูมด้วยนะครับทุกคนมี _saran สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย 5 ทุ่มครึ่งแล้วอะคนนอนนะ